ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะฮะ วันนี้นะก็ถือว่าเป็นวันที่สองนะฮะเมื่อวานก็ได้นำพระสมเด็จ วัดระฆังนะฮะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะฮะ เนื้อนะเป็นเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะฮะเมื่อวานนะ เป็นคลิปที่406นะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะ เนี่ยวันนี้ก็นำ เอาสมเด็จวังหน้านะเป็นพิมพ์สุโขทัยนะ เกศทะลุซุ้มนะเห็นไหม เราจะเห็นว่าเกศทะลุซุ้มนะ เนื้อนะเขาเรียกว่าเนื้อ ขาวอมเหลืองหรือเนื้อผงพุทธคุณเนื้อเหลืองนั่นเองนะฮะ เนี่ย เป็นพระสกุลวังหน้านะฮะ ที่มีอัญมณีนะ อัญมณี ฝังนะอยู่ในเนื้อองค์พระนะ เนี่ย นะเนื้อค่อนข้างจะ แห้งนะ เบานะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณสีเหลืองนะ หรือผงวิเศษสีเหลืองนั่นเองนะ1 ใน 5นะ เป็นพระ ของสกุลวังหน้าที่มีฝัง อัญมณีนะก็คือพลอยนั่นเองนะในเนื้อองค์พระนะ เนี่ย พระสกุลนี้นะฮะเป็นพระฝีมือของ กลุ่มงานช่าง10หมู่นะฮะ หรือกลุ่มงานช่างราชสำนักนะฮะ เนี่ย ก็แล้วแต่เพราะว่า ข้อมูลนะก็เราก็มาจากการบันทึกนะที่อ่านใน บันทึกต่างๆคือในหนังสือของครูบาอาจารย์นะแล้วก็ ลุงลพบุรีก็มีหนังสือบันทึกของ ท่านคุณลุงประเสริฐมณีโรจน์นะก็คืออาจารย์ผมนั่นเองนะ1เล่มนะแล้วก็มี หนังสือนะ ที่เขียนนะเป็นการภายในนะ ค่าทาสบริพารภายในนั่นเองนะ เป็นพระเป็นหนังสือนะ พระของสกุลนะ วังหน้าโดยเฉพาะนะฮะ นะที่เขียนไว้นะ ข้อมูลไม่ว่า ลักษณะพิมพ์นะสีสันวรรณะนะรวมทั้งผง พุทธคุณต่างๆนะฮะแล้วก็ อำนาจบารมีของพระสมเด็จสกุลวังหน้านะคือพุทธคุณนั่นเองนะ จะเขียนไว้นะ แล้วก็ รวมทั้ง เขาเรียกว่าฝังอัญมณีด้วยนะ แล้วก็ผงตะไบทองอะไรพวกนี้นะ ถ้าท่านได้ดูคลิปของลุงลพบุรีมานะแฟน FC ของลุงลพบุรีจะรู้ดีนะเพราะลุงลพบุรีเคย นำหนังสือทั้งสองเล่มนี้มาอ่านนะแล้วก็ มาให้ท่านได้ดูได้ชมนะ การบันทึกต่างๆนะนี่แต่วันนี้ลุงลพบุรีคงไม่นำมาอ่านนะ ก็นำเอาพระนะ จริงแล้วพระชุดนี้นะเคยทำคลิปไปแล้วนะ ก่อนที่ลุงลพบุรีจะ หยุดไปประมาณเดือนกว่านะเนี่ยทำคลิปพระชุดนี้อยู่นะ แล้วก็หยุดไปนะเดือนกว่า นะแล้วก็กลับมา ครั้งนี้นะก็เลยนำ พระชุดนี้ออกมาทำต่อนะฮะ เพราะว่าเนี่ยลุงลพบุรีมีอยู่24องค์นะนี่ฮะ นะแถวละ8นะ แถวละ8 8 3 24นะฮะนี่ จึงนำมาทำคลิปต่อเนื่องนะจาก คลิปเก่านะที่ได้หยุดไปนะ อ่ะโอเคเราก็มาดูเบื้องต้นนะเนี่ย ความแห้งความเก่านะยุบยับย่นเราก็ คงจะไป ดูกันที่กล้องขนาด 1000x นะ เพราะว่ากล้องขนาด 1000x เนี่ยทำให้เราได้เห็นความเป็นจริงนะ เนี่ย เราก็จะเห็นเบื้องต้นก็คือ เราก็มาดูกันแบบเต็มเต็มองค์ก่อนฮะ เห็นไหม นี่วันนะนะวันนะหรือความเก่านั่นเองนะ การแห้งฮะคราบไขขาวนะ หรือถ้าเซียนรุ่นเก่าเขาจะเรียกว่าคราบแป้งนะ แต่ถ้า เรามาศึกษากันแบบณปัจจุบันนะมันไม่ใช่คราบแป้งนะ เขาเรียกว่าคราบไขว่านนะหรือคราบน้ำปูนน้ำว่านนั่นเองนะ เนี่ย พอเข้ากล้องขนาด 1000x นะเราจะรู้นะ แต่ถ้าเราส่องด้วยกล้องธรรมดานะมันก็จะไม่รู้นะ เนี่ย แล้วเราก็จะเห็นการหดเหี่ยวแห้งนะ การหดเหี่ยวแห้งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะอายุของพระนะหรือวันนะนะ ลุงลพบุรีก็จะเน้นนะตรงนี้ค่อนข้างจะเน้นนะ ความเป็นธรรมชาตินะ หดเหี่ยวแห้งแล้วก็จะต้องมีความเป็นธรรมชาตินะในเนื้อองค์พระนะ เห็นไหม ในเนื้อมวลสารในเนื้อองค์พระ นะเนี่ย อันนี้ลักษณะ เขาเรียกอัญมณีที่ฝัง นะอยู่ในองค์พระนะแล้วก็เราจะเห็นนะ คราบไข่นะฟองเต้าหู้นะการแตกนะนะ แตกยุบนะแล้วก็ คราบการเยียวยานะเขาเรียกอะไรเห็นนะขึ้นมาปิดร่องรอยการแตกนะ นี่เป็นพระที่ได้อายุนะมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าพระไม่ได้อายุนะการแตกแบบนี้มันจะไม่ค่อยเห็นกันนะถ้าแตกก็แตกแบบแห้งๆแต่ไม่มีการเยียวยานะอันนั้นเขาเรียกว่าพระแต่งพระอบนะ ที่นำไปอบความร้อนนะเพื่อให้แห้งนะเพื่อให้แกร่งนะ ไม่ให้เกิดการเขาเรียกว่าฉ่ำนะแต่ถ้าว่าเป็นพระแท้นะเนี่ยการแห้งนะ หดแห้ง เหี่ยวย่นอะไรต่างๆนะเนี่ย ยุบย่นนะเนี่ยทุกอย่าง ความแกร่งก็แกร่งแบบธรรมชาตินะด้วยอายุของเขานะ การแห้งก็แห้งแบบธรรมชาตินะ แห้งแบบธรรมชาติก็เขาเรียกว่านะมันจะมีการเยียวยาตัวของเขาเองนะแล้วก็คราบอะไรต่างๆ ที่ออกมาปกคลุมนะมันเป็นธรรมชาติของพระผงนะ ที่การสร้างครั้งแรกไม่ได้สร้างแบบแห้งนะมันก็เปียกใช่ไหมชื้นใช่ไหม ด้วยอายุของเขานานๆไปแล้วนะมันก็จะมีการยุบย่นหดเหี่ยวนะ ด้วยเนื้อนะเนื้อก็คือเป็นพวกเนื้อที่ เนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะเนื้อผงพุทธคุณก็แล้วแต่ว่าหลวงปู่จะสร้างลักษณะไหนอย่างไรนะ แล้วก็ผงต่างๆที่ท่านนำมาใส่นะในองค์พระนะถือว่า เรื่องนี้นะก็ไม่มีบันทึก 100% นะมีแต่ดูแล้วก็ มีบันทึกบ้างนะแต่ไม่ถึงกับละเอียดนะการบันทึกของมวลสารต่างๆว่า ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ ที่นำมาใส่นะก็ส่วนมากก็จะเห็นว่าเป็นพระกำแพงพระซุ้มกอนะพระเก่านะ ทางจังหวัดกำแพงเพชรนะที่ท่านได้นำล่องเรือมาสมัยท่าน ได้รับสมณศักดิ์นะปี 2392 นะ 2395 ท่านก็ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวีมาเป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะ 2392 ท่านก็ได้ธุดงค์นะตอนนั้นนะ ขึ้นไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ไปเห็น พระนะพระเก่านะอยู่เจดีย์เก่าของวัดนครชุมนะจังหวัด กำแพงเพชรนะเป็นพวก เขาเรียกว่าพระกำแพงพระซุ้มกอนะทุ่งเศรษฐีนะอะไรพวกนี้นะ ก็มีหลายแบบนะ ที่กระจัดกระจายนะอยู่เจดีย์เก่านะ มีหลายเจดีย์ฮะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นร้อยนะ แล้วก็เกิดการผุพังนะพอผุพังแล้วก็ คนสมัยเก่านะการสร้างพระนะเขาจะใส่ไว้ในเจดีย์นะ เมื่อเจดีย์พังพระก็จะกระจายนะเกลื่อนลงมานะ ท่านเห็นแล้วก็ ด้วยอภิญญาของท่านนะท่านก็สามารถ รับรู้ได้ว่าเป็นพระ ที่เขาสร้างโดยศรัทธานะครั้งฤาษีทั้ง9นะ สร้าง แล้วก็เป็นพระที่มีพุทธคุณนะท่าน แล้วก็เจตนานะก็คือสืบต่อพุทธศาสนานะ ท่านก็เลย ให้รวบรวมเก็บนะ ใส่เรือล่องกลับเข้ากรุงเทพเพื่อที่ว่าจะได้นำมา สร้างเป็นวัตถุมงคลสืบต่อพุทธศาสนานะนั่นคือเจตนารมณ์ของท่านในการสร้างพระสมเด็จนะ เนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้นะเนี่ย เห็นนะความเก่านะให้เราได้ดูกัน เนี่ยความเก่ามันดูได้นะฮะความจริงนะเนี่ยก็ต้องซูมมาดูกันนิดนึงนะเนี่ย เห็นนะเราก็จะเห็นเนี่ยความเก่า เห็นไหม ผงพุทธคุณสีขาวนะแล้วก็ความเก่าเนี่ยเราก็เห็นคราบ เนี่ยคราบสีน้ำตาลอย่างเงี้ยก็คือน้ำมันตังอิ้วนะเนี่ย ที่ผสมนะแล้วก็คราบไข่หรือว่าคราบฟองเต้าหู้อะไรพวกนี้ออกมานะเนี่ย จะผุดออกมายุบยับย่นแล้วก็แตกอะไรพวกนี้ ก็จะผุดออกมาแล้วความแกร่งเนี่ย ถ้าพระเก่าแกร่งได้ที่นะคือพระเก่าด้วยอายุนะเนี่ยธรรมชาตินะทุกอย่างมันจะเห็นชัดเจนนะเนี่ย แห้งนะ แห้งแกร่งนะเป็นมันนะเป็นเงานะทุกอย่างนะเนี่ยที่ออกมาผุดออกมาที่บริเวณผิวนะเนี่ย แม้แต่คราบน้ำมันตังอิ้วนะเราเห็นนะเนี่ยเห็นนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วเก่าอายุเป็นร้อยปีแล้วนะเนี่ยเห็นนะ เขาเรียกว่าธรรมชาตินั่นเองนะเราสามารถดูและตรวจสอบดูได้นะเนี่ยทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะ ที่เราไม่ได้ปัดไม่ได้แต่งนะปัดแต่งได้มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ มันก็จะเรียบนะถ้าใหม่นะแต่ถ้าเป็นแบบลักษณะธรรมชาติการแห้งนะเนี่ย เห็นนะทุกอย่าง การแห้งธรรมชาติอายุเป็นร้อยปีนะมันก็จะเห็นหลายๆอย่างในผิวพรรณวรรณะ ที่แห้งลงไปนะ จะเห็นกระทั่งมวลสารนะที่หลวงปู่ท่านนำมาใส่นะเนี่ยนะ แล้วก็ส่วนผสมก็คือคราบน้ำมันตังอิ้วฮะเนี่ยนะ แล้วก็มวลสารต่างๆฮะนี่ผงดินสอเหลืองนะหรือว่าผงเหลืองนั่นเองฮะเนี่ยเห็นไหมดูแห้งตึง ฮะพระกระแพงพระสมกอหรือว่าผงมหาราชสีแดงนะเนี่ย นะการยุบนะยุบแห้งหดเหี่ยวนะ จะชัดเจนนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาตินะ เราดูได้ชมกันนะการศึกษาพระสมเด็จนะ เราจะต้องศึกษากันแบบ เขาเรียกอะไรฮะ ถึงแก่นนะ ถึงแก่นนะไม่ใช่มา ดูกันเพลินๆแล้วก็บอกว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ศึกษาถึงแก่นก็หมายความว่า ต้องรู้ข้อมูลนะ หนึ่งนะสองนะเราต้องรู้ความ เก่านะ ความเป็นธรรมชาตินะสำคัญคือความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะหลวงพ่อจะเน้นมากนะ เนี่ย ธรรมชาติขององค์พระได้อายุแล้วก็เห็นไหม ถ้าพระไม่ได้อายุนะต่อให้มีคราบไขไปนี้เขาอบออกมาแบบนี้ มันก็ยังผิดธรรมชาตินะ เห็นนะธรรมชาติพระที่มันออกมาธรรมชาติของเขานะเนี่ยทุกอย่างนะ อายุเป็นร้อยปีนะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยผงต่างๆที่ออกมาปกคลุมนะเป็นแผ่นคล้ายๆน้ำแข็งขั้วโลกอะไรพวกนี้ แล้วคราวนี้ก็เราดูสีสันนี่นะ คราบไขขาวหรือว่าคราบฟองเต้าหู้นะเนี่ยเห็นไหมหรือว่าคราบ แคลไซต์นะก็แล้วแต่วิธีการเรียกนะเรียกหลักวิทยาศาสตร์ก็เขาเรียก อะลาโกไนท์หรือแคลไซต์นะที่ออกมานะเขาเรียกออกมาจากใต้ผิวนะ ที่แห้งมาเกาะอยู่ที่บริเวณผิวนะเนี่ยนะ คนโบราณนะเขาก็ยังเรียกไม่ถูกเขาก็เรียกคราบไข่นะเนี่ย คราบไข่ฟองเต้าหู้มังอะไรมันก็ว่ากันไปนะนี่แล้วแต่วิธีการ คนแต่ละรุ่นนะการเรียกก็ไม่เหมือนกันการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า พอ มารุ่นเราหรือว่ารุ่นเราวิทยาศาสตร์นะมันก็ต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์นะ ความเป็นจริงที่เขามีการพิสูจน์มีการนั่นแล้วก็นำมา นะนำมาเรียกนะให้มันถูกนะ ทุกวันนี้ก็เลยเรียกกันว่าแคลไซต์นะเนี่ย นะความเป็นธรรมชาตินะเนี่ยแคลไซต์ธรรมชาติ อายุของพระนะ แคลไซต์เราก็ต้องศึกษากันแล้วกันเนี่ยว่าแคลไซต์ถ้าออกขนาดนี้นะ บางขนาดนี้หนาขนาดนี้อายุประมาณเท่าไหร่อะไรพวกนี้มันก็มีอยู่นะเดี๋ยวนี้มีหลักสูตรการเรียนถึงด็อกเตอร์แล้วนะ พระสมเด็จนะเนี่ย ฉะนั้นทุกท่านก็มีสิทธิ์นะที่จะร่ำเรียนนะหาความเป็นจริงให้เจอให้ได้นะว่า ธรรมชาติแท้มันเป็นยังไงอะไรพวกนี้ดีดูนะเนี่ย ถามว่าจะไปแต่งได้นะอบแต่งก็ไม่ได้นะมันจะไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเนี่ยคือ สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าชี้นะชี้นำพาไปถึงความจริงนะเนี่ย ธรรมชาติทุกอย่างนะที่ผิวพรรณวรรณะนะ เนี่ยเห็นไหมธรรมชาติที่มันทำไม่ได้นะ นี่เองนะเห็นไหม เนี่ยที่จะชี้ไปหาความเป็นจริงนะเนี่ย ไม่ว่าคราบน้ำมันตังอิ้วที่แห้งนะ และนี่อะไรฮะเนี่ยอันนี้ก็คืออัญมณีนะเราก็จะเห็นลายเนื้อนะของอัญมณีนะเนี่ย ไม่ใช่เม็ดพลาสติกนะเนี่ยเห็นไหม อัญมณีนะ เนี่ยแล้วก็มวลสารนะคราวนี้เนี่ยนะความเป็นธรรมชาติของเขานะไม่ว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะเนี่ยอายุเป็นร้อยปีการแห้งนะเป็นแผ่นนะ ยุบย่นนะเนี่ยแล้วก็พรุนพรุนนะเนี่ย คือธรรมชาตินะเนี่ยยุบย่นแห้งแล้วก็พรุนพรุนนะเห็นไหมเนี่ยน้ำมันตังอิ้วเห็นไหม แล้วก็เส้นสายอะไรต่างๆนะเขาเรียกธรรมชาติจะผุดออกมางอกออกมานะถูกบีบออกมา ด้วยความชื้นนะเนี่ยปฏิกิริยานะเขาเรียกปฏิกิริยา นะการเปลี่ยนแปลงนะ เนี่ย นะ ของมวลสารนะ ที่ถูกแดดถูกลมนะเนี่ย แล้วด้วยอายุของเขาและความชื้นนะก็จะ ประกอบด้วยก็อะไรฮะ อาจจะคล้ายๆเห็ดลาบ้างอะไรนะเขาเรียกว่าคราบแคลไซต์อะลาโกไนท์อะไรต่างๆที่ออกมานะไม่ว่าน้ำมันตังอิวไม่ว่าคราบ ฟองเต้าหู้นะคราบน้ำปูนน้ำว่านอะไรพวกนี้เนี่ยก็เรียกรวมๆนะมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะ แล้วจะไปเรียกแยกก็จนแต่ละชิ้นนะที่เราเห็นเนี่ยชิ้นนี้มันเป็นอันนั้นชิ้นนี้เป็นอันนี้ มันไม่ใช่อ่ะมันก็มีไม่กี่ชิ้นนะ ใช่ไหม คราบฟองเต้าหู้หรือว่าคราบนะแคลไซต์ก็เป็นแบบนี้นะให้เรารู้ว่าอ๋อนี่คือธรรมชาตินะ ของแคลไซต์นะที่ธรรมชาตินะแต่ถ้าแบบนี้ตุ้มนะแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าคราบน้ำมันตังอิวนะเนี่ยก็แค่นั้นเองแล้วก็ต่อไปก็ดูมวลสารนะ แคลไซต์ที่ออกมามันก็หลายสีหลายสันวันนะนะที่ออกมาไม่ใช่จะขาวอย่างเดียวนะ การออกมาเพราะว่าเนื้อมันผสมด้วยหลายอย่างนะในเนื้อองค์พระนะแล้วถูกบีบออกมาสีสันก็ต้องต่างกันหลายแบบนะที่ออกมาที่ผิวนะ เนี่ย พอเวลาแห้งไปนะอันไหนบางอย่างก็ออกพอแห้งไปแล้วอายุเป็นร้อยปีสีมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะทั้งที่มันอยู่ด้วยกันนะเนี่ยเห็นไหม เพราะมันพื้นฐานการถูกบีบออกมามันต่างกันนะแล้วมันประกอบด้วยมวลสาร นะที่เกิดการเน่านะแล้วก็หมักหมมกันอยู่นะก็หลายชนิดนะ เมื่อถูกบีบออกมามันก็ตามสภาพของมวลสารนะตัวก่อกำเนิดของให้เป็นน้ำความชื้นนะ ที่ออกมาที่ผิวนะฮะแล้วมันก็เกิดการงอกการอะไรต่างๆก็แล้วแต่สภาพ นะของมวลสารนั้นๆที่ผสมผสานกันอยู่ในเนื้อองค์พระนะ แล้วผุดโผล่มาที่ผิวนะแล้วสีสันวันนะก็ไปตามลักษณะของเนื้อมวลสารอยู่ด้านในที่บีบออกมานะ น้ำนั่นก็คือน้ำที่ออกมาจากมวลสารนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหล็กไหลไฟดำนะเห็นไหมในเนื้อนะ เนี่ยดำๆเป็นเม็ดแบบนี้เนี่ย อ่ะโอเคนะเนี่ยให้เราได้ดูกันความเป็นจริงนะเนี่ยเนื้อมวลสารนะ แคลไซต์การแห้งอะไรต่างๆนะอันนี้คือด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง นะอันนี้เราก็มาดูด้านหลังนะองค์พระนะ ขอปรับนิดนึงนะเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะเนี่ย การตึงแห้งนะ ตึงแกร่งแห้งนะก็มวลสารนะเนี่ย จะเป็นดินเจ็ดเปิงเจ็ดปานะแล้วเนี่ย นะการแห้งแตกยุบยับย่นนะเนี่ยพวกเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำนะ ก็ผุดโผล่เพราะมันเป็นของแข็งนะเหล็กไหลพอแห้งใช่ไหม เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ย นะแคลไซต์นะเนี่ย ก็สีฟ้านะเนี่ยนะ สีฟ้าต่างๆหรือสีอะไรต่างๆก็เป็นมวลสารนะที่ท่านนำมาใส่สี แต่ละสีก็ซื้อสีคือสีทั้ง7นะ ก็สีก็เป็นแทนวันนะจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูอะไรพวกนี้ นะพุธสีเขียวนะ พฤหัสสีแสดนะหรือสีแดงแทนกันได้นะแล้วก็ศุกร์ก็สีฟ้านะ เสาร์ก็สีม่วงนะ อาทิตย์ก็สีแดงอะไรพวกนี้เนี่ย สีต่างๆที่ท่านทำนะเนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำนะ ที่ท่านทำนะแล้วก็ใส่ไปในองค์พระนะสีต่างๆก็คือสีทั้ง7นะ ที่ถูกเสกนะเขาเรียกว่าปลุกเสกแล้วนะสีทั้ง7นะเป็น สัพพมงคลนะ เมื่อนำไปอยู่ในองค์พระสมเด็จนะก็เป็นพุทธานุภาพนะ ของทั้ง7วันนะของสีสันวันนะนะที่นำไปใส่ในองค์พระนะ แทนแต่ละวันนะและอย่างทองนะเนี่ย นะทองคำนะที่ใส่นะ ในเนื้อองค์พระทองคำก็หมายความกัน เขาเรียกว่าให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขหรือว่ามั่งมีสีสุขนะ เป็นผู้อะไรเขาเรียกว่า มั่งมีร่ำรวยนะ ก็เอากันพูดตรงๆแบบนี้ ทองคำนะจะหมายความนะอัญมณีก็หมายความว่า ความมั่งมีสีสุขนั่นเองนะ มั่งมีสีสุข ดลบันดาลให้ผู้ได้ครอบครองนะ เขาเรียกว่าโชคลาภทางมั่งมีสีสุขนะการทำมาหากินนะความอยู่เย็นเป็นสุขความร่ำรวยนั่นเองนะ สำหรับพวกเขาเรียกว่าอัญมณีกับ พลอยนะ แล้วก็ ผงทองคำนะผงเงินนะเงินก็ เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเรื่องการค้าขายใช่ไหมแล้วก็มีเงินมีทองอีกเหมือนเดิมนะ ก็สรุปแล้วนะเนี่ยนะ นี่ผงเศษผงนะ ผงทองหรือผงตะไบทองนะเนี่ยพระกำแพงพระสมกอ เนี่ยให้เราได้เห็นนะได้ดูได้ชมกันเนี่ย นะนี่กรวดสีเทานะเนี่ยเป็นก้อนนะเนี่ย พระกำแพงพระสมกอนะเหล็กไหลนะเนี่ยเมื่อเราดูด้านหลังฮะ ก็จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วเห็นนะ ที่แห้งแล้วเกาะอยู่ที่ผิวนะเนี่ย ผงมหาราชนะสีแดงนะเห็นนะเนี่ย ให้เราดูได้ชมกันนะเนี่ย อันนี้คือธรรมชาตินะ นะ นี่ โอเคนะสำหรับสกุลวังหน้านะพระสมเด็จ วังหน้าองค์นี้นะเนี่ยพวกเนื้อเหล็กไหลผงสีน้ำเงินอะไรพวกนี้เนี่ยฮะผงถ่านดำหรือผง เนี่ยเหล็กไหลนะเงินยวงฮะเนี่ย นะแล้วก็ ผงเงินผงทองอะไรพวกนี้นะเนี่ย มี แล้วก็ ผง อะไรฮะเขาเรียกตะไคร้ใบเสมาอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหม รวมทั้งผงเหล็กลงเหล็กไหลต่างๆนะผงเหล็กไหลเงินยวงอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมผงมหาราชสีแดง มีนะพระไม่ว่าเป็นสกุลวังหน้าหรือวัดระฆังนะก็ผงตัวเดียวกันเพียงแต่ว่า ความจัดจ้านนะเท่านั้นเองของผงต่างๆจะต่างกันไปนะตามสกุลของพระในการสร้างนะ รวมทั้งพิมพ์นะออกแบบพิมพ์อะไรต่างๆนะ ก็อยู่ที่นะ ว่าการสร้างอยู่ในสกุลไหนกันนะ ถ้าสกุลวัดระฆังก็ถือว่าเป็นการสร้างแบบสืบต่อพุทธศาสนานะคือแจกแก่คนทั่วไปนะ ก็ผงของท่านก็จะใช้แบบทั่วๆไปนะแต่ถ้าเป็นพระสกุลวังนะก็ จะเปลี่ยนไปนะเนื้อผงทุกอย่างรวมทั้งพิมพ์ด้วยนะ การสร้างก็จะต่างกันนะวรรณะก็ต่างกันนะ ข้าทาสบริพารก็ แบบหนึ่งนะในราชสำนักก็อย่างหนึ่งนะ พออย่างพิมพ์ชาวบ้านก็อีกอย่างหนึ่งนะ รวมทั้งพิมพ์แกะพิมพ์อะไรต่างๆนะ อ่ะโอเคนะก็บรรยายกันไปแล้วก็ให้ดูความเป็นจริงนะที่องค์พระนะ ให้ได้เห็นว่านี่เป็นพระสกุลวังหน้านะฮะ เราก็จะเห็นนะเห็นนะผง เนี่ยผงถ่านดำนะตะไคร้ใบเสมานะเนี่ยเห็นนะ นะผงใบลานเผาอะไรพวกนี้เนี่ยเต็มไปหมดนะเมื่อเราซูมมาดูนะ เห็นนะ อ่ะโอเคนะสำหรับ องค์นี้นะพิมพ์นี้นะ ฝังอัญมณีนะในองค์พระนะ ก็ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะแล้วก็มาดูรวมๆกันนี้นะ รวมๆแล้วจะเห็นว่าเป็นพิมพ์นะกลุ่มงานช่างหลวงนะ ช่างสิบหมู่นั่นเองนะเนี่ย เห็นนะแล้วเป็นพิมพ์สุโขทัยนะ แล้วให้ท่านดูหน้าอกนะวงแขนนะจะออกไปทางอู่ทองนะเห็นนะเสียนก็ไปทางอู่ทอง หรือว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนั่นเองนะกำแพงเพชรนะโทษทีนะ เสียนไปทางสุโขทัยกำแพงเพชรนะหน้าอกนะก็จะออกเขาเรียกว่าอกกระบอกนะ เห็นนะออกไปทางอู่ทองนะ แล้วก็เส้นทรงเส้นซุมนะออกเส้นเล็กนะ เห็นไหม ดูแล้วไม่น่าจะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ลงลพบุรีก็นำมาทำ คลิปให้ท่านได้ชมกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองทางแม่เหล็กนะรู้สึกว่า คลิปเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลองทางแม่เหล็กนะเพราะว่า พอทำไปแล้ว นานทำนะนานได้มาจับแล้วทำก็ต้องขอโทษท่านด้วยนะทุกอย่าง มันก็ไม่เป๊ะนะมันก็มีการผิดพลาดนะเพราะว่าเราทิ้งไปเป็นเดือนนะ พอมาทำก็บางอย่างก็ไม่ครบสมบูรณ์ก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะ เนี่ยล้มใส่นะเนี่ยดูดนะไม่ใช่ไม่ดูด ดูดแต่เบานะไม่แรงนะ ไม่แรงมากแล้วแม่เหล็กลุงลพบุรีก็ไม่ได้มาตรฐานนะทำเองนะ ก็พอใช้ได้ฮะพอใช้ได้ นะ บางท่านก็ว่าทำไมไม่ซื้อแม่เหล็กที่มาได้มาตรฐาน ผมก็ถือว่าอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เราไม่ได้ว่ามีแม่เหล็กมาตรฐานแล้วพระเราจะแท้นะไม่ใช่นะ ขอให้มันดูดได้เห็นก็แล้วกันนะ ถึงไม่ดูดก็ถือว่าเป็นพระแท้นะ ถ้ามันเป็นพระแท้ก็แท้ที่พระนะไม่ได้เกี่ยวกับว่า ต้องดูดแม่เหล็กเท่านั้นนะต้อง 4,509 เท่านั้นนะถึงจะเป็นพระแท้ไม่ใช่นะ ท่านต้องเข้าใจใหม่แล้วนะถ้าท่านเข้าใจแบบนั้นไม่ใช่นะ ถึงไม่ดูดแม่เหล็กก็มีนะพระสมเด็จไม่ใช่ว่าจะต้องดูดแม่เหล็กทุกองค์นะ ไม่ดูดก็มีนะเยอะแยะนะ พระแท้ๆที่องค์พระไม่ได้เกี่ยวกับว่าดูดแม่เหล็กหรือวิธีการพิสูจน์นะเนี่ยนะลมใส่ ดูดเบาๆฮะไม่เป็นไรถือว่า ก็ถือว่าดูดก็แล้วกันนะง่ายๆนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้คิดว่า ดีมีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ อย่าลืมกดรูปหัวใจอะไรให้มั่งกันแล้วกันนะ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะลุงลพบุรีก็ดีใจฮะเมื่อ ได้เข้าไปดูคลิปของตัวเองเมื่อเราทำคลิปออกไปเผยแผ่ท่านได้ชมได้ดูได้เรียนรู้กันแล้วมีคนสนใจนะติดตามดูเยอะๆแล้วก็ภูมิใจฮะ แล้วก็ดีใจฮะที่ได้นำเอาความจริงมาให้ชมและให้ดูกันนะ สำหรับพระของลุงลพบุรีทั้งหมดนะชุดนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นของคุณปู่นะ ที่พ่อเก็บมานะคุณปู่ลุงลพบุรีก็2390นะเกิด นะเสีย2505นะอายุ115ปีนะ พ่อของ ลุงลพบุรีก็เสียเมื่อปี62นะอายุ94ปีนะ ฮะ ส่วนลุงลพบุรีก็ตอนนี้ก็67นะ ได้มาปี62ก็ได้ศึกษานะศึกษาด้วยกล้องขนาดพันเอกศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนปัจจุบันก็มาทำคลิปออกเผยแผ่ท่านได้ดูได้ชมและเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนี่นะ นี่คือที่มาที่ไปนะของพระชุดนี้ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะที่ได้เข้ามาชมคลิปของลุงลพบุรีนะ ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอยู่เย็นเป็นสุขนะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกๆท่านนะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับติดตามชมกันใหม่คือคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ